ล้อเล่นนะ
พี่อ้นหล่อจังเลยอ่ะ
อุ้ย
ตัดผมมาใหม่
ตัดผมใหม่ครับวันนี้ก็ <laughs> ทำไมอ่ะตัดผมใหม่
ไม่ดูคนทักเนาะ
นี่แต่คนทักคือ ก็
ยืนดี
ไม่ใช่ อะไรหรอกครับคือมันยาวไงมันปกหน้าอะไรมันยาวก็เลยไปตัดมา
ๆค่ะ ก็เลยเป็นทรงอะไรคะเนี่ย
แต่พอดีมันสั้นไปหน่อย
เออ
เป็นทรงอะไรเหรอครับไม่รู้ <laughs> ทรงนี้นะฮะ
เรา
ก็เมื่อเช้าก็อยากให้พี่เขาเซ็ตแบบปกติแหละแต่ว่ามันสั้นไป
ค่ะ เออ
มันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ
ก็น่ารักดีเหมือนเด็กมปลายดีฮอร์โมน
เมื่ออ๋อกำลังฮิตเลยนะตอนนี้
อ๋อค่ะเห็นบอกว่ากลับบ้านมา2 วันไปทำอะไรบ้างคะ
ครับก็ไปหาอาจารย์ครับ
หากิ๊กหาสาวหา
โอ้ยไม่ใช่ ไม่มีฮะ
เรียนเรื่องเรียน
ไปเคลียร์เรื่องเรียนครับไปหาอาจารย์ไป หาคุณครูที่โรงเรียนเก่าด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเตะบอลกับเพื่อนๆด้วย
เออ เป็นไงบ้าง
คือ อยากเตะบอลมาก
ฟินไหม เออ
แต่อยู่ที่นี่ไม่ค่อยได้เตะเลยครับทำงานอย่างเดียว
เออแล้วเป็นไงคะก็เหมือนแบบไปผ่อนคลายเนาะ
เหมือนกลับไปใช้ชีวิตปกติอะครับ
เออ
ก็จะมีคนมาขอถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยก็จะแปลกๆไปอ้าวเฮ้ยจำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยผมก็แบบ
แหม
ปิดไปไง
อ๋อเหรอตัวเองไม่ดังเลยเนาะ ดังไหมอายไหมอ่ะ
อายไหมเหรอครับก็เขินๆนิดนึงเพราะว่าเราเมื่อก่อนเราไม่เคยมีอะไรอย่างนี้ไงครับ
อ๋อ
พอแบบวิ่งตามอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อเหรอได้ ค่ะกลับมาจะมีผลงานอะไรให้แฟนๆติดตามบ้างไหมคะ
ครับตอนนี้ก็เพิ่งไปโปรโมทกลับมาตอนวันที่
อืม
ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับไปภาคเหนือมา
ค่ะ
ไปกับดิวกับคริสกับเชอรีนครับ
อ๋อ
ทุกคนก็ให้การตอบรับที่ดีร้องเพลงได้ทุกๆคนเลย
ค่ะก็จะมีละครไหมคะเขาลือเสียงลือเสียงเราอ้างว่าพี่อ้นจะเล่นละคร
เสียงลือแล้วครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเองอยู่
เหรอเล่นได้ไหมอ่ะ
พัฒนาตัวเองให้มันดีกว่านี้ก่อน
ค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีเรียนเป็น acting กับหม่อมน้อย
อ๋อ
ครับ
แล้วจะเขาบอกว่าเป็นแผลเก่าอยากเล่นไหม
แผลเก่า
อืม
จริงเหรอ อยากเลยครับถ้าจริงก็อยากเลยฮะอยากเล่นมากเลย เพราะว่าจริงเหรอพี่
เขาว่ากันมาเราไม่รู้
<laughs> อ๋อ ก็ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสครับก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
แล้วถ้าอบจให้โอกาสด้วยค่ะ
อบจ.
ก็ผู้ใหญ่กำนันอบต
ค่ะ ปลัดด้วยไหม โอ
แถวเล่น้
ครับ
แล้วคิดถึงพี่ตั้มไหมคะพี่ตั้ม
โอ้เดี๋ยวไม่กี่วันนี้เขาจะต้องได้คอนเสิร์ตแล้ว
เจอกันเลย ใช่ค่ะ
คือไม่ค่อยเจอนะครับช่วงนี้ก็ เขาหนักมากจริงตั้มนายเจ๋งมาก
ค่ะแล้ว
คือ
เป็นห่วงเพื่อนไหมไม่สบาย
เหมือนเขาเจ็บคอด้วยหรือเปล่าครับได้ยินข่าวมาครับก็รักษาตัวด้วยนะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ต้องเล่นคอนเสิร์ตแล้วนี่
อืม เออ
สี่โพธิ์ดำ
อืม
ก็เดี๋ยวจะไปดูนะครับ
ค่ะ
ผมว่าอยากดูมากตอนนี้
เนาะ
ว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
ค่ะเพราะว่าอีกดำหนึ่งอยู่นี่นะคะ
ครับ
โอ้ยเขามาสวย
ข้อมือสวยนะฮะ
เออ
ใครให้เอ่ย
เอาไปแหละ
พี่แจ็คกรีนให้นะครับ
เออ
ไม่ใส่แล้วงอนนะ
เมา ฝากแฟนๆติดตามหน่อยค่ะเพลงก็ได้เพลงไม่รับปากแต่จะพยายาม
ครับ ก็ยัง ไงก็ขอฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ Thestar9 นะฮะก็อย่าลืมพวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมผมนะฮะตอนนี้ก็มีซิงเกิลของตัวเองนะครับไม่รับปากแต่จะพยายามก็ตอนนี้ก็วางแผงแล้วทั่วประเทศ
ค่ะ
อย่าลืมเพลงของเพื่อนๆด้วยนะครับในอัลบั้มเต็มไปหมดเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับดอกจัน 1235009 นะครับที่สำคัญครับไปดู MV ด้วยนะครับตอนนี้ก็ผมเล่นเองนะฮะ
ค่ะ ผมเล่นเอง
นางเอกสวยมากครับนะโอเคครับขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ตั้ม
ครับผม
คือวันนี้จะบอกว่าแฟนคลับต้องรับพี่ตั้มมากๆนะไม่สบาย
อ๋อน่าเบื่อเนาะเป็นบ่อยเนาะ
ไม่สบายบ่อยมากอ่ะ
ใช่น่าเบื่อมากอ่ะตอนนี้เริ่ม
ห่วงอ่ะเนี่ย
เบื่อตัวเองแล้ว
โอ้
ใช่มันตอนนี้มันเป็นหวัดลงคอครับลงหลอดลมแล้วก็ แล้วซึ่งจมูกเนี่ยมันก็หายใจไม่ออกมันตันๆไปหมดเลยหมอก็เมื่อกี้จัดมาเข็มหนึ่งแล้วที่สะโพก
คือจะบอกว่าฉีดยาแล้วก็มางาน
ฉีดยามาแล้วแล้วก็มางานเลยครับ
โอ้ยไม่สบายเป็นห่วง
ไหวอยู่ไหวอยู่
สืบเนื่องมาจากทำงานหนักปะคะ
ไม่มันก็น่าจะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยแล้วเราก็ไปเดี๋ยวทะเลมั่ง เดี๋ยวกลับมา
ไปสวนบ้างอะไรบ้าง
ไปสวนเจอแดดเจอฝนเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำงานด้วยแล้ว
ค่ะ
มันก็คงจะเป็นแบบความอ่อนแอของร่างกายด้วยครับ
ค่ะตอนนี้จิตใจนะคะดีไหม
จิตใจร้อยมากครับ
แต่เสียงอาจจะแบบเป็ดๆ
วันนี้จะเป็นการพูดแบบนาสิกฮะพูดขึ้นจมูกให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน จริงๆไม่ได้
วันนี้มาโชว์ด้วย
ครับวันนี้มีโชว์ครับมีร้องเพลงด้วย ก็ไงก็รอฟังแบบว่านาสิกทั้งเพลง เสียงขึ้นจมูกทั้งเพลงฮะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
อีกแบบหนึ่ง
เป็นอย่างนี้แล้วแฟนคลับแบบเป็นห่วงเนี่ย
ใช่แฟนคลับเป็นห่วงแล้วเราก็แบบว่าเราไม่อยากให้แฟนคลับเป็นห่วงอยากให้แฟนคลับมาดูเราแล้วรู้สึกว่าใช่เรายิ้มแย้มแล้วให้เรามีความสุขแต่บางทีแบบ
ยิ้มแย้มกัน
แฟนคลับก็จะไม่เห็นเราป่วยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกไม่ดีก็ยังไงก็จะหายเร็วๆแล้วกันครับ
ค่ะ ต้องดูแลตัวเองนะไอโทรอะไรเห็นเปล่า
ครับ ครับ
เป็นห่วงอะเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับ
ไม่มีแก่ใจสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
อุ้ย พี่แจ็คอยู่ใกล้ผมระวังติด
ไม่เป็นไรติดเขาไปหาหมอได้เขาติดจากตั้มเนี่ยช่วยดีป่ะ
ตอนแรกผมก็คิดนี้แหละว่าร่างกายตัวเองแข็งแรง
ตัวเองติดมาจากใครเนี่ยโยน
ไม่ใช่อ่ะพี่อ้นเขาท้องเสียนี่ จริงๆคงจะเป็นเพราะอากาศหรืออะไรของผมเองเนี่ยแหละไม่ได้ติดใครมา
ค่ะถามตามเขาเลยวันนั้นดูดาวกระจายภาพดูดน้ำกับใครอ่ะ สาวเพื่อนที่ดีไอดอล
ดูดน้ำเหรอ
แก้วน้ำเดียวกันดูดกัน
มีเหรอผมไม่เห็นภาพดูดน้ำเลยอ่ะ
มี
คนเดิมใช่ไหมคนที่ดาวกระจายใช่ไหมครับก็นั่นแหละครับสนิทกันตามภาพนั่นแหละฮะ
คนเดิม เป็นแฟน
ครับ ไม่แฟนก็สนิทกันจริงๆผมก็ถ่ายรูปเอาหน้าแนบกับคุณผู้หญิงคนอื่นเยอะแยะกับน้องดีก็มีอ่ะ นะไม่เห็นมีลงนะฮะก็จริงๆผมก็เป็นคนชอบอยู่ ก็แบบว่าคุยกับผู้หญิงก็เยอะมีเพื่อนผู้หญิงก็เยอะมีเพื่อนแบบว่า
ค่ะ
เก้งกวางเยอะใช่เราก็แบบว่าเล่นหมดเราไม่ได้คิดอะไรไงฮะเราไม่ได้คิดอะไรเราก็เล่นหมดก็
ก็เยอะ ค่ะ
คงจะแบบหลุดออกมาอะไรอย่างนี้
แต่ไม่มีนะคะไม่มี
ไม่มีครับแนบกว่าน้องดีเยอะกว่าอีกครับตอนนี้ ครับ
ไม่มีตัวจริงแล้วมีตัวปลอมปะ
ฮะ
มีตัวปลอมไหม
อะไรตัวปลอมมา
เขาแซวตัวเอง
อะไรอะตัวจริงตัวปลอมแฟนเหรอไม่มี เอาโหถ้าตอนนี้จะมีแฟนป่านนี้เขาคงเลิกกับผมหมดแล้วล่ะ
โอ้ไม่มีเวลา
จะไปคุยตอนไหนครับยังขนาดพ่อแม่ไม่ค่อยได้คุยกันเลย แม่เริ่มโทรมาบอกว่าน้อยใจยังเลยลูกไม่โทรมาเลยขนาดไลน์ยังไม่ไลน์หาเลยแม่บอก
โอ้โห
แม่น้อยใจครับ
อาจจะฝากแฟนๆหน่อยค่ะเพลงเราเนาะ
ครับตอนนี้ก็
อย่าน้อยใจ
เป็นอัลบั้มแล้วอัลบั้ม The Star 9 ครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็จะกำลังจะมีคอนเสิร์ต
อ่า
4โพธิ์ดำครับ
พรุ่งนี้แถลงข่าว
ใช่พรุ่งนี้แถลงข่าวเจอกันแน่นอนพี่โดมด้วย
เจอกัน ด้วยเดิม
เจอพี่กันพี่แก้มพี่โดมแล้วก็ผมนะครับและคอนเสิร์ตนี้เชื่อว่าน่าจะครบรสเพราะแต่ละคนก็เสียงแบบว่าสุดยอดทั้งนั้นผมก็จะไปในทางแบบว่า
อ่า ค่ะ
entertain สนุกสนาน
อ่า
แล้วก็อยากให้ทุกคนไปรับความสุขจากพวกเรา4โพธิ์ดำนะครับ
ค่ะ
13 14 กรกฎาคมนี้ครับกรกฎาคมนี้ครับผม
ค่ะ
ขายบัตรวันที่ 21 ครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ขายบัตรพรุ่งนี้คือรอบ presale
เขาเรียกรอบ presale เหรอคืออะไร
ใช่แต่ว่า
presale
presale คือแบบขายก่อนได้เจอศิลปินด้วยแต่ว่าขายจริงๆ21
อ๋อ ขายจริงๆพรุ่งนี้รอบ presale ใช่ไหมแต่ขายจริงๆอ่ะวันที่ 21 ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝากพี่ตั้มด้วย
ครับผมครับก็ยังไงก็ไปดูกันนะคอนเสิร์ตน่าจะสนุกน่าจะสนุก
ตั้มด้วยอย่าดูกันคนเดียว
ใช่แน่
โดม
ใช่ครับกันแก้มโดมแล้วก็ตั้มนะครับผมยังไงก็น้องใหม่ฮะไปให้พี่เขาแบบว่าแบบเล่นๆแบบว่าแซวๆคงจะแย่เหมือนกันพี่เขาคงจะรับกันน้องกันหนักเดี๋ยวรอดูครับว่าผมจะโดนอะไรมั่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เป็นคน